อ่านเขียนเรียนรู้ภาษาไทย วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเรื่องทบทวนสระ โดยคุณครูวิชุนีรักวีรธรรม สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน กลับมาพบกับคุณครูในภาคเรียนที่สองกันแล้วนะคะ เด็กๆหลายๆคนปิดเทอมไป ยังจำสระกันได้ไหมเอ่ยอ่าถ้าใครจำได้ไหนยกมือสูงๆสิคะ อ่าส่วนใครที่ยังไม่มั่นใจนะคะว่าจำได้หรือเปล่า งั้นเรามาทบทวนพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูอ่าเสียงสระเสียงยาวก่อนนะคะ ตัวแรกค่ะสระอะไรคะ อ่าใช่เลยสระอาค่ะต่อไปค่ะอันนี้สระอะไรคะ ใช่แล้วสระอีต่อไปค่ะ โอ้โหหลายคนตอบได้ถูกต้องเลยนะคะสระอือค่ะต่อไปค่ะ ใช่แล้วนะคะสระอูต่อไปค่ะ มีขาเดียวนะคะอย่าตอบผิดนะ อ่าใช่แล้วนะคะสระเอต่อไปค่ะ ใช่แล้วนะคะสระแอ ต่อไปค่ะ ถูกต้องนะคะสระโอนะคะสระโอและก็ อ่าเป็นออ่างก็คือสระอนั่นเองค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะมาดูกันต่อเลยอันนี้สระอะไรคะมีกลมๆด้านบนด้วย ใช่แล้วนะคะสระอำค่ะต่อไปค่ะ อ่าถูกต้องนะคะสระ ไอไม้ ม้วนนั่นเองนะคะต่อไปค่ะ ใช่แล้วนะคะสระไอไม้มาลายนะคะต่อไปค่ะ อ่า เอ อาร์ เอา เอ อาร์ เอาเราเรียกสระ เอานะคะสระเอานั่นเองต่อไปค่ะ ถูกต้องค่ะสระอัวนะคะต่อไปค่ะ อ่าหลายๆคนยังจำไม่ค่อยแม่นนะคะ เออคือสระ เออนะคะสระเออต่อไปค่ะ อ่าเยี่ยมเลยนะคะ เออืออ เอือนะคะสระเอือ ต่อไปค่ะ เอ อี ยอ เอียค่ะใช่แล้วนะคะ หลังจากที่เด็กๆนะคะได้ทบทวนสระเสียงยาวกันไปแล้วต่อไปมาดูสระเสียงสั้นกันค่ะตัวแรกค่ะ อ่าใช่แล้วสระ อะนั่นเองนะคะสระอะเหมือนกระทะสองใบค่ะต่อไปค่ะ ใช่แล้วนะคะสระ อินั่นเองนะคะต่อไปค่ะ ถูกต้องค่ะสระ อึค่ะแล้วก็ ใช่แล้วนะคะก็คือสระอุนั่นเองค่ะแล้วเด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าสระอะนี้ทำไมคะอ่ามันมีอิทธิพลต่อสระเสียงยาวบางตัวเมื่อนำสระอะไปเติมแล้วเป็นยังไงคะ อ่าใช่แล้วเสียงมันก็จะกลายเป็นสระเสียงสั้นนั่นเองจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย อย่างตัวแรกนี้นะคะสระเอพอเจอกับอะกลายเป็นสระ เอะนั่นเองค่ะถูกต้องค่ะต่อไปค่ะอ่าสระแอ เจอกับอะ กลายเป็น สระแอะนั่นเองนะคะเยี่ยมเลยค่ะเด็กๆหลายคนตอบได้ถูกต้องเลยนะคะต่อไปค่ะสระ โอกับ อะ กลายเป็น เยี่ยมเลยค่ะสระโอนั่นเองนะคะแล้วก็ ต่อไปสระ อัวใช่ไหมคะแล้วก็สระอะ รวมกันกลายเป็นสระ อัวค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะต่อไปค่ะสระเออกับสระอะอ่ารวมกันกลายเป็น ใช่แล้วค่ะสระเออนะคะต่อไปค่ะสระเอือกับสระอะ อ่าเด็กๆคิดออกไหมคะ ใช่แล้วนะคะสระเอือนะคะต่อไปค่ะสระเอียกับสระอะ ถูกต้องค่ะ เป็นสระเอี่ยนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูสระเสียงสั้นตัวสุดท้ายนะคะ อันนี้ค่ะ สระอะไรนะคะ เอ อา อะ ออนั่นเองนะคะ เยี่ยมเลย สระออนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราเนี่ยทบทวนสระกันไปทั้งหมดแล้ว เด็กๆจำกันได้หมดไหมคะ อ่า เด็กๆหลายคนนะคะ ก็จะสามารถจำได้หมดเลย แต่เด็กๆบางคนเนี่ยก็ยังจำไม่แม่นนะคะ เด็กๆสามารถเปิดชมคลิปนะคะ ที่คุณครูเนี่ยเคยได้ส่งไว้นะคะ เมื่อตอนปิดเทอม หรือว่าอาจจะหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย ในเล่มนี้ก็จะมีการฝึกอ่านสระทั้งหมดที่คุณครูกล่าวมาหมดเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นการทดสอบความเข้าใจนะคะ หลังจากที่เราทบทวนสระกันไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปคุณครูจะมาตรวจสอบกันค่ะว่าเด็กๆเนี่ยสามารถจำได้จริงๆหรือเปล่า อ่า ใครพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ คุณครูมีภาพขึ้นมาให้นักเรียนดูนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยมีเวลาทั้งหมด ห้า วินาที โดยเด็กๆเนี่ยจะต้องเลือกคำนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สาม แล้วก็ข้อ สี่ ให้ถูกต้องว่าคำไหนที่มันเป็นคำที่ตรงกับภาพนะคะ อย่างภาพแรกนี้คำไหนคะ เอาล่ะ คุณครูจะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ พร้อมแล้ว ไปเริ่มกันเลยค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เด็กๆเลือกตอบข้อไหนกันคะ มีข้อในใจหรือยังเอ่ย เอาล่ะ เฉลยนะคะ ข้อนี้ตอบข้อ สาม นั่นเองค่ะ อ่านว่าอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วนะคะ งออเงาะนั่นเองค่ะ มีใครถูกกันบ้างเอ่ย ถ้าใครทำได้ถูกนะคะ ก็จะได้รับไปเลย หนึ่ง คะแนนค่ะ เอาละค่ะ มาถึงข้อที่สองนะคะ ดูจากภาพนี้สอดคล้องกับคำในข้อไหน ข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สาม หรือข้อ สี่ ถ้าพร้อมแล้ว มาเริ่มกันเลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เด็กๆคิดว่าข้อไหนคะ อ่า มีคำตอบในใจกันแล้วใช่ไหมเอ่ย คุณครูเฉลยแล้วนะคะ ข้อนี้นะ หน้าตาของเด็กๆเป็นยังไงคะ อ่า ข้อที่ สองนั่นเองนะคะ ลอเออเลอะทอเออเทอะเลอะเทอะกันเลยนั่นเองค่ะ อ่า ใครถูกต้องนะคะ อย่าลืมบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งคะแนนเลยค่ะ เอาละค่ะ มาดูข้อที่สามนั่นเอง เอ๊ะ หน้านี้เขากำลังเป็นยังไงคะเนี่ย อ่า พร้อมแล้ว จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เด็กๆ ได้คำตอบหรือยังคะ ว่าเป็นข้อที่หนึ่ง สอง สาม หรือสี่ เอาล่ะ เด็กๆ มีคำตอบในใจแล้วใช่ไหมคะ คุณครูเฉลยแล้วนะคะ เฉลยก็คือ ข้อที่หนึ่งค่ะ อ่านว่าอะไรนะคะ อ่า เสียใจนั่นเองนะคะ เสียใจ อ่า ใครที่ตอบถูกก็จะได้เพิ่มไปอีกคนละหนึ่งคะแนนเลยค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่สี่นะคะ รูปอะไรคะเนี่ย อ่า พร้อมแล้วนะคะ เริ่มเลยค่ะ หมดเวลาค่ะ อ่า เด็กๆมีคำตอบในใจหรือยังเอ่ย อ่า มาดูเฉลยคุณครูนะคะ เฉลยก็คือ อ่า รอเอือเรือบอไอใบ เรือใบนั่นเองค่ะ ใครตอบถูกก็รับไปอีกหนึ่งคะแนนได้เลยค่ะ มาถึงข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ว่ามีใครเนี่ยจะตอบได้ถูกทุกข้อมั่งเอ่ย อ่า รูปนี้เขากำลังทำอะไรนะ อ่า พร้อมแล้ว จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ อ่า เด็กๆมีคำตอบในใจหรือยังคะ อ่า ข้อไหนเอ่ย เฉลย ข้อที่สี่ค่ะ ลออะละ มอเออมือ ละมือนั่นเองค่ะ เอ๊ะ ไหนเด็กๆคนไหนได้คะแนนครบทั้งห้าคะแนนบ้างคะ อ่า ยังไงอย่าลืมให้ผู้ปกครองบอกคุณครูบ้างนะคะว่าได้ห้าคะแนนด้วยเก่งจังเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ